สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ Jeab มาทำงานนะจ๊ะเนาะ แต่ก่อนจะไปทำงาน Jeab พามาเดินดูใน town นะจ๊ะเนาะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะเงียบๆจ้ะ เงียบเลย เดี๋ยว Jeab พาเดินเบิ่งนะจ๊ะเนาะ Jeab สิพาขึ้นไปเบิ่งซิตี้ฮอร์จ้ะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์จ้ะ ตู้ไปรษณีย์เนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิมีเวลาบอกจ้ะ ก็สิมีเวลาบอกเวลาทำการเนาะจ้ะเนาะ นี่ สัญลักษณ์ก็เป็นอลิซาเบธสองเนาะจ้ะเนาะ อลิซาเบธสองเนาะจ้ะเนาะ Queen นะจ๊ะ ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยตึกสูงๆเนี่ย หอสูงๆนี่คืออ่า ที่ทำราชการจ้ะ แจ้งเกิดลูก แต่งงาน จดทะเบียนสมรส หรือว่าสิเป็นอ่า ขอสัญชาติ เอ่อ บ่แม่น สาบานตนจ้ะ สาบานตน สาบานตน เขาปิดถนนจ้ะ เพราะว่าเขาอ่า อ่า ซ่อมแซมถนนเนาะจ้ะเนาะ สวยงามนี่ก็เป็นตึก เป็นตึกหม้องเข้าไปช้อปปิ้งแล้วก็สิเป็นอ่าหม้องแบงก์ธนาคารนำจ้ะ ข้างในเนาะจ้ะเนาะ แล้วเข้าไปข้างในซอยนั่นจ้ะ สิเป็นโรงแรมอั่นลีโอพอจ้ะนะ สิเป็นโรงแรมลีโอพอเนาะจ้ะหม้อง Jeab เคยเฮ็ดก่อนเนี่ยหน้านี้จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็สวยจ้า มุมตึกนี่คือเป็นแบงก์เลยจ้า เป็นแบงก์กับศูนย์การค้าข้างใน เดินลงไปข้างล่างนั่นกับสิเป็นอ่า ตึกเป็นหม้องช้อปปิ้งจ้า เป็นแบงก์ธนาคารเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบห้าเนาะจ้าเนาะ งาม นี่จะเป็นด้านหน้าเนาะจ้า นี่สิเป็นด้านหน้า จ้ะ นี่สิเป็นด้านหน้า ข้างล่างนั่นจะเป็นโรงแรมที่ Jeab ทำงานนะจ้าเนาะ เนี่ย โอเคจ้ะ เขาก็สิมีบอกเนาะจ้าเนาะ เสานี่สิเป็นหม้องบอก ว่าไปไสมาไสเนาะจ้าเนาะ นี่คือตอนเช้าจ้า คนบ่ค่อยหลาย ตรงก็จะเป็นแบงก์จ้ะ เป็น สิพาไปเบิ่งซิตี้ฮอร์จ้ะ นี่จ้าซิตี้ฮอร์ เชฟฟิลด์ซิตี้ฮอร์ หม้องแสดงคอนเสิร์ตจ้ะ เป็นคอนเสิร์ตหรือกิจกรรมอิหยังใหญ่ๆเนาะจ้าก็สิอยู่ข้างในจ้ะ ตรงนี้ก็สิเป็นหม้องสัญลักษณ์ทหารผ่านศึกเนาะจ้าเนาะ ของเมืองเชฟฟิลด์จ้ะ สัญลักษณ์ทหารผ่านศึกจ้า ตรงนี้ ถ้าเรามองลงไปน่ะ ถ้าเดินลงไปทางนั้นก็สิเป็น เอ่อ ทาวน์ฮอลล์จ้ะ กับหม้องโรงแรมที่ Jeab เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ นี่สิเป็นซิตี้ฮอร์ หม้องแสดงคอนเสิร์ตจ้ะ ข้างใน เป็นหม้องแสดงคอนเสิร์ตเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นโปรแกรม โบรชัวร์โปรแกรมที่มาแสดงอยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะ นักศึกษาหลายจ้ะ นักศึกษาเอเชียเรา ถ้ามาเชฟฟิลด์มา อ่า ซิตี้ฮอลล์เนาะจ้ะเนาะ ต้องมาถ่ายรูปกับผู้หญิงสองคนนี่จ้ะ เมืองเชฟฟิลด์นี่เป็นเมืองที่ เอ่อ มีโรงผลิตเครื่อง อ่า steel หรือว่า อ่า เครื่องเงินจ้ะ พวกช้อน พวกอิหยังที่เป็นเครื่องเงินจ้ะ ถ้าถามคนใน อั่น คนประเทศอังกฤษ ถ้าเขารู้ว่าเชฟฟิลด์เขาสร้างอิหยัง เชฟฟิลด์เป็นอิหยังแบบว่า อ่า เป็นเมืองที่เขาผลิตอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ Jeab ก็เว้าบ่ถูก บางคนที่เขารู้เขาก็สิว่า อ๋อ เชฟฟิลด์เหรอ เป็น อั่น หม้องอุตสาหกรรมสร้าง อ่า เครื่องเงิน สร้างช้อน สร้างสแตนเลสจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยว Jeab พาเบิ่งรอบๆอีกเนาะจ้าเนาะ มันก็สิเป็นผับเป็นบาร์เป็นร้านอาหารเนาะจ้าเนาะ เนี่ย จอห์นลุยตรงนั้นก็สิเป็นหม้องช้อปปิ้งจ้ะหม้องช้อปปิ้งคือกัน ตรงเนี้ยสิเป็นน้ำเด้อจ้ะเป็นอ่างน้ำแล้วก็เป็นน้ำพุขึ้นมา แต่ว่าเขาบ่เปิดช่วงโควิดคือเขาบ่เปิดเลยจ้ะ โควิดนี่คือเขาบ่เปิดเลยเขาบ่อยากให้คนชุมนุมกันหลายเนาะจ้ะเนาะต้องปิดไปหลายอย่างเลยจ้ะ นี่จ้ะ ข้างหน้าก็เป็นทาวน์ฮอลล์จ้ะที่เป็นหอนาฬิกาสูงๆนั่น สาบานตนแต่งงานแจ้งเกิดลูก ก็หลายแนวเลยจ้ะ อยู่นั่น ส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งหม้องเนาะจ้ะเนาะ เป็นอีกหนึ่งหม้องที่แสดงคอนเสิร์ตจ้ะ Jeab พามาเบิ่งซิตี้ฮอร์จ้ะ ตรงนี้ โอเคจ้า คลิปนี้ Jeab ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้าเด้อเว้าผิดเว้าถูก <laughs> โอเคจ้า ขอลาไปก่อนจ้า